เจอกับยายหญิงอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้กล้องมันปิดค่ะ นี่ค่ะ นี่นม นี่ นมชมพูไปทำใหม่มานะคะ กินต่อกันนะคะ แสบปากมากเลยนะคะทุกคน ใครกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินนะคะ ห้ามฝืนนะคะ โตแล้วกินได้ค่ะ ไม่เป็นไร
กี่ขวบแล้ว
จะ 10 ขวบแล้วนะคะ ตอนนี้จะขึ้น ป.4
ทำไมไม่ไปโรงเรียนอ่ะ
โควิดไง
เรียนอยู่ที่บ้านใช่ไหม
ค่ะ คุยกับพ่อนะคะ ไม่เผ็ดเลย จะหมดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้กินแฮมเลย มันเรียกว่าโบโลน่า นี่พ่อแล้วนะคะ อร่อยมากเลยนะคะทุกคน
หนูก็ส่งเข้าไปในไลน์เพื่อนได้เหรอกลุ่มหนูอะ อย่าไปถ่ายยาวมาก เดี๋ยวมันส่งไม่ได้
ไว้วันหลังถ้าใครกดไลค์มา กดไลค์เยอะๆ เลยนะคะ กดมา พิมพ์มาได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปนี้อีก ไม่เผ็ดมากนะคะทุกคน อร่อย
เผ็ดแล้ว
ตอนนี้ไม่ได้กินนมเลยนะคะ นมยังเหลือเท่าเดิมค่ะ
พ่อล้างพริกออกให้มันก็ไม่เผ็ดแล้ว
เดี๋ยวเราจะกินแฮมบ้าง เอ้ย โบโลน่าบ้างนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ใครกินเยอะมากมันจะท้องเสียนะคะ แต่พี่กินแค่ครึ่งจานนะคะ แบ่งให้พี่กินค่ะ ใครมาดูช่องพี่แล้วกดไลค์เยอะๆเลยนะคะ จะหมดแล้วค่ะ ต้องกินนมบ้างนะคะ อร่อย อีกนิดเดียว
กินเสร็จแล้วต้องล้างจานด้วยเด้อ
แล้ว
ถูกไหม